สวัสดีนักอ่านที่น่ารักทุกคนจ้า เรื่องสุดท้ายของวันนี้การัณยะเนี่ยมีนิยายวายแนวไทยบ้านอีสานบ้านเรามาฝากกัน เรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะได้เห็นเรื่องราวความรักและดราม่าต่างๆแล้ว ยังคงได้กลิ่นอายของความเป็นท้องนาท้องทุ่งได้ชัดเจนมากๆ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้ามาฟังรีวิวกันเลยดีกว่า กับนิยายวายไทยบ้าน เรื่องนี้เลยจ้า เมียฮักเมียแพงพ่อกำนัน ผลงานสุดสนุกเรื่องนี้เนี่ยเป็นผลงานจากคุณนักเขียน Opchoei เมียฮักเมียแพงพ่อกำนันเป็นเรื่องราวของบัวงาม เด็กหนุ่มวัยรุ่นวันๆเอาแต่ตีไก่ชน เป็นที่เล่าลือถึงความเกียจคร้านให้ชาวบ้านไปพูดบอกต่อกันได้ไม่เว้นวัน จนกระทั่งหมู่บ้านที่เขาเกิดและเติบโตมาก็มีแก๊งค้ามนุษย์ หลอกให้เด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านเนี่ยไปทำงานผิดกฎหมาย ไม่เว้นแม้แต่บัวงามก็ถูกหลอกและจับตัวไปขังไว้รวมกับเด็กในหมู่บ้านคนอื่นๆ แม้ว่าบัวงามนั้นพอจะรู้อยู่แล้วว่าตนเองนั้นโดนหลอก แต่เพราะเหตุผลบางอย่างเนี่ยมันทำให้เขายอมที่จะตามแก๊งค้ามนุษย์นี้ไปด้วย แต่ก็เพราะเมื่อเขาเห็นว่ามีเด็กในหมู่บ้านเดียวกัน เขาก็เลยไม่อยากที่จะเอาตัวรอดแค่เพียงคนเดียว เขาพาเพื่อนๆและเด็กๆในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยหนีออกมาจากการคุมขังของพวกแก๊งค้ามนุษย์ โดนตามโดนไล่ล่าไม่หยุด แต่ก็ยังโชคดีที่ยังมีคนมาช่วยทันนั่นก็คือกำนันภูผา กำนันภูผานั้นได้รู้เรื่องแก๊งค้ามนุษย์นี้ และก็ได้รับเบาะแสมาจากคนที่หนีรอดมาได้ เขาเนี่ยจึงได้เตรียมเจ้าหน้าที่มาบริเวณเดียวกับที่บัวงามนั้นโดนจับมา และก็ได้ช่วยชีวิตของบัวงามและคนอื่นๆเนี่ยให้รอดมาได้อย่างหวุดหวิดการพบกันครั้งแรกของคนทั้งคู่ทำให้กำนันภูผาเองเนี่ยก็ตกหลุมในหน้าตาและบางอย่างของบัวงาม และยิ่งเมื่อพบว่าครอบครัวของเด็กหนุ่มนั้นไม่ได้อบอุ่นและไม่ได้มีความสุขเลยแม้แต่น้อย แม่ของบัวงามเนี่ยเอาแต่ดุด่าที่บัวงามหนีออกมา เพราะคิดว่าเจ้าตัวเนี่ยคงไม่ได้เงินจากการทำงานของลูกมาจุนเจือตนเองและครอบครัว เมื่อพ่อแม่ไม่ใช่เซฟโซนของเด็กหนุ่ม และกำนันภูผาเองเนี่ยก็รู้ได้จากสิ่งที่ตนเองได้พบเจอมากับตา นั่นจึงทำให้กำนันภูผาเนี่ยตัดสินใจที่จะรับบัวงามมาเป็นเมียของตนเอง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ในชีวิตของเขาเนี่ยไม่เคยที่จะแยแสหรือว่าสนใจใครมาก่อน กำนันภูผายินยอมเสียเงินดองราคาสูงลิ่วเพื่อพาบัวงามไปอยู่กับตนเองในฐานะเมีย แม้ว่าครอบครัวของกำนันเนี่ยจะคัดค้านเขายังไง และบัวงามเองเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการให้กำนันภูผาเดือดร้อน แต่ภูผาคนนี้เนี่ยก็ให้ความมั่นใจกับบัวงามว่าสิ่งที่เขาเลือกนั้นเขาไม่เคยเลือกผิดเลยสักครั้ง และการเลือกบัวงามมาเป็นเมียเองก็เช่นกัน เขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันถูกต้องที่สุดแล้ว ติดตามอ่านเรื่องราวความรักของกำนันภูผาและบัวงามกันต่อได้ที่แอป readAwrite Tunwalai และยังสามารถอุดหนุน Ebook เรื่องนี้ได้ที่ meb ราคา 319 บาทจ้า การัณยะจะบอกว่าเรื่องนี้นั้นน่ารักมากๆทุกคน แม้จะมีความเป็นดราม่าอยู่บ้าง แต่ก็ยังสอดแทรกความน่ารักมาให้ได้กระชุ่มกระชวยหัวใจ การัณยะชอบที่เรื่องนี้นะใช้ภาษาอีสานในการสื่อสารทั้งเรื่องเลย แต่คุณนักเขียนนะก็ยังมีคำแปลมาให้ ภาษาอีสานในรูปแบบภาษาเขียนนะก็ทำได้ดี อ่านแล้วเหมือนได้ออกเสียงตามไปด้วย มันใช่มากๆ ตัวละครหลักและตัวละครสมทบเนี่ยก็มีส่วนทำให้เรื่องเนี่ยเดินไปได้อย่างเข้มข้น พระเอกเรื่องนี้นะคือ spoil เมียขั้นสุด แบบที่ว่าแม้เมียจะไม่ทำงานจะเอาแต่ตีไก่ชน เขาเนี่ยก็สามารถดูแลได้อย่างไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้น บรรยากาศในเรื่องเนี่ยมีความเป็นลูกทุ่งปะปนมาให้เห็นได้เรื่อยๆ บอกเลยว่าเรื่องนี้นะทำให้การัญญาอยากลองไปเที่ยวภาคอีสานดูสักครั้ง มันได้อารมณ์และได้กลิ่นอายความเป็นอีสานมากๆ เอาเป็นว่าใครที่อยากหานิยายวายไทยบ้านสนุกๆ เรื่องนี้นะสามารถเข้าไปอ่านกันได้เลยนะจ๊ะ รับรองเลยว่าต้องหลงรักอย่างแน่นอนจ้า สุดท้ายนี้หากนักอ่านท่านไหนชื่นชอบคลิปรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามการัญญะไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า